เช้านี้อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นเช้าแล้วค่ะ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วค่ะ ไหนโอ้หมาน้อยตาแป๋ว หมาน้อยอารมณ์ดีหมาน้อยกินหนมยัง กินหนมยังคะ ไหนหนมหมาน้อยอยู่ไหนไปหยิบขนมหมาน้อยให้แม่นะเดี๋ยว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 แม่เปลี่ยนแม่กลับกล้องก่อนนะเดี๋ยวหมาน้อยไปหยิบขนมให้แม่นะ นะนะนะแม่กลับกล้องก่อน ไหนขนมหนูอะ ใช่เหรอหยิบไม่ถึงเอาตรงนู้นเอาในคลังมาเอาในคลังคลังแสงอยู่ไหน ไปหยิบมาเร็วเร็วเร็วเราปิดแอร์แล้วเดี๋ยวเราร้อน yes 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 มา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  มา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  มามามาพอเดี๋ยวเจาะเดี๋ยวเจาะ ไปเดี๋ยวหมาน้อยไปเลยเดี๋ยวกินข้าว อุ๊ยเจ็บ ไปเอาตุ๊กตาเอาตุ๊กตา เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวถุงยาแม่ถือเองลูก มาหมอจัดยา ภูมิแพ้มาให้หนักเลยค่ะ ทั้งยากินยา คัดจมูกยาพ่นยาแพ้อากาศยาขับ ละลายเสมหะเมื่อวานหาหมอมาแล้วก็เจอคุณหมอที่รักษาไทรอยด์ด้วยโชคดีมาก ไปไปไป ไปไทรอยด์ก็หายแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องไปหาหมอแล้วแต่อยาก check up ทุกปีก็ได้อ้าว ไป โอ้ยลูกจิ๋วต้องถอดเสื้อแล้วค่ะ พาเพลินเอาชามข้าวลูก เอาชามข้าวก่อน จิ๋วจิ๋วไม่แกล้งพี่ เอาเขาหยิบชามไม่ได้ ความแบบเนี้ยเขาหยิบไม่ค่อยได้ รูมันห่างไงฟันมันไม่เจาะลงรู ไป มามามาเร็วมาลูกมาแก้วเสียงดังแล้วเดี๋ยวแม่มาจัดการแก้วก่อน มา นี่ข้าวพี่เพลินนะคะเดี๋ยวจะเอาวิตามินมาใส่ให้อ่ะ จิ๋วกินแล้วอย่าไปกินผลไม้กับแม่ เอาแล้วทำไงล่ะทีเนี้ย ทำไงอ่ะ อ้าวไม่มีปัญหาอย่ากัดนะ อ้าวอ้าวทำไงอ่ะ ทำไง ฮะ ไปได้ไหม เอาแล้ว เอาแล้ว โอ๊ย เอาแล้วไปได้ไหมลูก หนูโชว์หนูเก่งหันษาเก่งแล้วแล้วแล้ว หันษาเก่งแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว เราพาน้องเดินหน่อยเร็ว
เดี๋ยวไปพาน้องเดินก่อน
แล้วน้องเดินไม่ได้ สอนน้องก่อนสอนจิ๋วก่อนเร็ว
สอนจิ๋วก่อนป่ะ
อ่ะเร็ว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  เร็วเร็วเดินตามป้าเร็วป้าขยับมอเตอร์ไซค์ป้าก่อนเดี๋ยวชน ไปเร็วเร็ว เอาเอา เอา ออกมาออกมา พาเพลินพาเพลิน พาเพลินเดี๋ยวชนมอเตอร์ไซค์ ให้สอนน้อง น่ะ ให้สอนน้องใส่รองเท้า หันษาไปหาป้าเร็ว พี่เพลินแยกพี่เพลินก่อน พี่เพลินแกล้งน้อง อ่ะให้น้องหัดเดินก่อนหนูคนเก่งหนูคนสวยแล้วมา ป้าหนูคนเก่งคนสวยนั่งรอกับป้านะนั่งรอกับป้าให้น้องเดินก่อน
ไปหาแม่หาแม่
อ่ะจิ๋วเดินจิ๋วเดินพี่เพลินมาหาแม่ไปป้าไปจิ๋วไปกับป้านั่งลงพี่เพลินนั่งลงค่ะพี่เพลินเก่งแล้วพี่เพลินเก่งแล้วให้น้องหัดเดินมั่งนะอ่ะป้าจิ๋วเดิน แล้วแล้วเอาป้าปล่อยเชือกดิปล่อยเขาให้เขาเดิน ได้แล้วจิ๋วมันเรียนรู้ไว ออกมาเร็ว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 ตามพี่เพลินไป อ่ะรองเท้าหลุดรองเท้าหลุดรองเท้าหลุด อ่ะไปถอดรองเท้า
มาเดี๋ยวถอดให้
หยุดหยุดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดของพี่แพนด้าเขาเนี่ยเอาอันนี้คู่นี้ของพี่เพลิน สองขาหน้าของพาเพลินสองขาหลังของแพนด้า เห็นไหม นะนางแบบเขาจะแบบเดินสบายมากแล้วดูจิ๋วเห็นปะ เขาไม่เดินเป็นม้าเห็นไหม
เดี๋ยวนี่มาหา
ให้ตัวเองใส่แล้วตัวเองไม่ใส่อ่ะ เห็นไหมพี่เพลินเขาเดินแบบ สวยๆเชิดๆจิ๋วมานะพี่เพลินเดินมาเดินมาเดินโชว์หน่อยเร็ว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 เห็นไหมโอ้โห เห็นไหมนางแบบเขาจะแบบ โอ้หันมาหันมาหาเพื่อนหันมาหาแม่หันมาเร็วหาเพื่อนหาเพื่อนเอ้ย เห็นไหม ซุปเปอร์โมเดล โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวบมาเลยลูก คือเด็กๆสองตัวเนี้ยมันเคยขึ้นบันไดบ้านตั้งแต่เล็กๆแม่โอก็เลยไม่ต้องใส่รองเท้าเหมือนแพนด้าค่ะแต่แพนด้าเนี่ยมันขึ้นไปใช้ชีวิตอีกครั้งเนี่ยตอน 5-6 ขวบอ่ะมันเดินลงบันไดไม่ได้ ก็เลยใช้รองเท้ารุ่นเนี้ยเป็นรองเท้ากันลื่น ให้แพนด้าใส่ลงมาถ้าตามเพจมาก็จะรู้ว่าถ้าวันไหนไม่ใส่รองเท้าอีอ้วนมันจะเห่าแล้วโวยวายเพราะมันลงบ้านไม่ได้ แต่สองตัวเนี้ยมันใช้ชีวิตขึ้นลงตั้งแต่เล็กๆไงคะ อย่างแพนด้าเนี่ยตอนเล็กๆแม่อุ้มลงอะ ป้าเขาอาละวาดแล้วเห็นไหมไป ยัง เนี่ยต้องให้ ดู ขึ้นบ้าน ต้องกราบไหม ไอตัวที่ไม่ยังไม่ให้ขึ้นให้ขึ้นทีหลังก็อยากจะเข้าไอตัวนี้ให้ขึ้นก่อนนี่ไม่จะเข้า เดี๋ยวน้องเดินออกกำลังกายก่อน ก็คือให้อยู่ด้วยกันน่ะมันก็ไม่ทำไงคะพาเพลินน่ะมันก็ไม่ออกกำลังกายกับน้องก็เลยต้องแยกกันเพราะว่าแม่โอ๋อะต้องเช็ดตัวทำความสะอาดลูกทุกครั้งที่กลับขึ้นบ้านไง มันเลยต้องแยกทีละตัว ฟังพี่เพลินเขาตกลงมาใส่อาหารสา ดูนอนยันกันเลย ฮะ เนี่ยพี่เพลินเขาตกมาใส่นะ นอนยันกัน โอ้โหพี่เพลินแม่ไม่ได้แปรงขนตรงจิมีให้เลยอ่ะลูก ฮะไอหยองไอแหยงไอหย่อยมากเลย อุ้ยไฟกระพริบอีกแล้วไฟจะขาดอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อนนะจิ๋วกับ พี่เพลินนอนนะเดี๋ยวแม่ขึ้นมาใส่เสื้อให้ตัวแห้งก่อน ไฟกระพริบแล้วอ่ะบอกป๋าให้เปลี่ยนแล้วป๋ายังไม่เปลี่ยนเลย ฉี่ไปฉี่จิ๋วรอก่อนเอาตุ๊กตามา เอาตุ๊กตาตัวเล็กมานี่ไงเอาน้องสิงโต เร็วๆเอาตัวเล็กลูกเอาตัวเล็กมันใหญ่ไป อันเนี้ยเนี่ยเอาโอ๊ยอุ้ยโดนตาไหมโทษโทษโทษกุ้งแดงกุ้งแดงเอากุ้งแดงมา เอานี่หรอมันใหญ่ไปเปล่า เอาแล้วแต่แล้วแต่ ไปเลยไปเลยไปเลยวันนี้ฉี่ดึกแล้วแม่ ทำงานคาอยู่ ไปไป โอ้ย 3 ทุ่มกว่า อ่ะไปลูกไปเลยไปเลยไปหาป้าเลยไปฉี่เลยนะ เร็วๆเอามาเอาตุ๊กตามาสิ เอาตุ๊กตามา ไปเปิดแล้วนะ แดดยิ่งไม่มีอยู่ซักให้ก็ มา ให้เอาตัวเล็กมาก็ไม่เอา มาสิเนี่ยลีลาอีก
ไม่ต้องหันมองอยู่นี่ข้างหลังนี่เนี่ยไม่มี
ไปหาผีหรือไง
ใคร
นะ
ชอบแกล้ง
เดี๋ยวแม่จะให้นอนกับสุ่มไก่ละ อยากจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใส่สุ่มเลย
เออนอนสุ่มกับพี่แก้วไปเลยนะ เดี๋ยวเราไปห้องลุงเล็กอีกแม่ไปละ ทำไมต้องแกล้งอ่ะ ฮะ ชอบแกล้งแม่พี่เพลินอ่ะ จิ๋วหลิว ไป เนี่ยแม่อุ๋ก็ได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไปเลย จิ๋วหลิวไปเลย ไปสิไม่ต้องรอแม่แต่แม่ตามลงไป เออ อยากใส่อีกเหรอรองเท้าอ่ะเดี๋ยวใส่ให้อีกนะไปดมอยู่นั่นน่ะ ไป ไปเลยเข้าบ้านเลยโอ้ดีมากลูก ไม่ต้องให้แล้วหรือเก่งมาก ไม่ต้องไปห้องลุงเล็กนะ ไปเลยเก่งมากเอาไปเร็วเร็วเร็วเอาแม่ไปแล้วนะ เออเก่ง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 จิ๋วหลิวเก่งเว้ยไม่แวะ เข้าห้องไปเลยไปแม่ดับไฟตรงนี้ก่อนเอาไป ไปเลย